สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องราคามันนะครับผมกระแสราคามันในช่วงนี้นะครับก็กำลังขึ้นนะครับผมอ่าพี่น้องหลายๆท่านว่า อ่าเป็นจังได้ทั้งคุณคือขึ้นแต่เพิ่นว่า อ่าก็กำลังปรับ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับผม อันนี้พูดถึงราคาล้านนะครับราคามันล้านที่เพิ่นรับซื้อก่อนนะครับผมราคาล้านที่เพิ่นรับซื้อก่อนตอนนี้นะครับผม ซื้อสูงสุดอ่าพี่น้องที่เพิ่นได้ คอมเมนต์เขามาบอกนะครับก็อยู่ประมาณบาทเก้าสิบถึงบาทเก้าสิบห้านะครับแต่ว่า ข่าวๆนะครับข่าวๆหลายๆโซนก็กำลังปรับขึ้นครับเป็นบาทหกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบนะครับไล่กันขึ้นไปเรื่อยๆอันนี้เป็นราคาล้านทั่วไปนะครับล้านทั่วไป อ่าล้านย่อยนะครับที่เพิ่นรับซื้อแล้วก็เพิ่นรับซื้อจากเกษตรกรแล้วก็นำไปขายโรงงานโรงแป้งนะครับผมเองนะแต่ว่านะครับราคาเป็นหยังจะบ่ทอกันนะครับก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่หลายๆพื้นที่ขึ้นอยู่กับคู่แข่งขึ้นอยู่กับสถานการณ์ต่างๆนะครับผมอันนี้ก็มาเว้าเล่าสู่พี่น้องฟังข่าวๆนะครับเป็นสัญญาณที่ดีครับพี่น้องนะครับปรับโตขึ้นมาแล้วนะครับกำลังดีโตขึ้นมาปรับขึ้นเรื่อยๆนะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับผมคาดการไว้ว่านะครับปีหกเก้าบ่น่าจะต่ำกว่าสองบาทห้าสิบเนี่ยบ่ต่ำแน่นอนนะครับผมอ่ะกับการดูแลรักษาของเฮาเนี่ยปีนี้คิดว่านะครับผู้ใดเฮ็ดไร่นะครับเฮ็ดไร่มั่นสวนมั่นต่อนะครับก็คิดว่าน่าจะกระแสราคาน่าจะมาแรงนะครับผม เพราะว่าผลต่อเนื่องจากการปิดด่านนำเข้านะครับผลิตภัณฑ์จากเขมรพี่น้องบ่ต้องห่วงนะครับผมว่าอ่า มันจากเขมรสิทะลักเข้ามานะครับก่อนนะครับก่อนปีหกเก้าบ่มีนะครับผมคิดว่าน่าจะ งดนำเข้าจากประเทศเขมรเลยนะครับผมอ่าคือพี่น้องเนี่ยยินข่าวยินข่าวนี่แหละมีปัญหากันนะครับมีปัญหากันอยู่ตลอดนะครับผม ในช่วงนี้ก็ ปิดเลยงดเลยนะครับผมพฤติกรรมที่เพิ่นเฮ็ดกับหมู่เฮาเนี่ยนะครับผมบ่น่าจะ ค้าขายนำเลยนะครับพี่น้องนะเว้าง่ายๆละนะครับคือพี่น้องเห็นนั่นแหละในคลิปในข่าวอยู่ซุมือซุมือนะครับผมอ่า เว้าง่ายๆเนาะ ถ้ามีหมู่จังซี่นี่อย่าคบซะดีกว่านะครับผมบ่ต้องไปนำเขาบ่ต้องไปง้อเลยนะครับผมการส่งออกบ่เพียงพอเพิ่นว่าบ่เพียงพอเฮาก็เอาตามที่เฮานะครับส่งออกได้นะครับผมเฮาก็เอาตามที่เฮาส่งออกได้นะครับผมเพิ่นมีปัญญาไปส่งใสขายใสกะเลียงของเพิ่นนะครับผมแล้วนะครับ ผลดีที่ตามมาก็คือราคามันพี่น้องบ้านเฮานี่ราคามันสิสูงขึ้นนะครับผมเฮ็ดให้ประเทศเฮานี่เศรษฐกิจดีขึ้นนะครับบ่แม่นว่าสิไปดึงจากเพิ่นเฮ็ดให้ เศรษฐกิจบ้านเฮาจองลงคือทางเพิ่นบ่เอานะครับจังซั่นนะครับประชาชนเกษตรกรบ่เอานะครับบ่เห็นด้วยอ่ะ บอกง่ายๆว่า การส่งออกของเฮาเนี่ย ก็กำลังดีขึ้นนะครับกำลังดีนะครับผมความต้องการของตลาดโลกก็สูง นะครับนี่คือผลดีของเฮานะครับมันจะส่งผลเหตุให้ราคามันเฮาตกอ่าราคามันเฮาสูงขึ้นบ่ได้ตกต่ำตกต่ำย้อนหยังย้อนนำเข้านะครับผมปัญหาหลักๆเลยคือการนำเข้า จากประเทศ ต่างๆที่เอาเขามาขายให้เฮาเนี่ยนะครับแล้วก็เฮามาแปรรูปแล้วก็ส่งออก เนี่ยมันเลยดึงให้ราคามันเกษตรกรที่ผลิตหรือว่าที่ปลูกอยู่ในบ้านเฮาเนี่ย ราคามันต่ำ นะครับผมถ้าบ่นำเข้าปุ๊บ นะครับบ่นำเข้าจากประเทศเขมรนี่แหละนะครับผมราคามันเฮาเนี่ยบ่ต่ำกว่าสองบาทห้าสิบแน่นอนเศรษฐกิจเฮาก็สิดีขึ้นครับพี่น้อง นะครับเศรษฐกิจเฮาก็สิดีขึ้นเลยโดยอัตโนมัติเลยนะครับผมเพราะว่าหยัง อ่าเฮาบ่นำเข้ามานะฮะ มันอยู่บ้านเฮาคำว่าเพียงพอบ่เพียงพอนี่ เฮาส่งออกได้ซ้ำผลผลิตของเฮาเนี่ยนะครับซ้ำผลผลิตของเฮา ที่ผลิตได้ นะครับโมเมนต์ว่าเฮาสิเอายอดมาหลายๆเอายอดมาหลายๆแล้วก็ดันราคามันบ้านเฮาพี่น้องนี่เกษตรกรนี่ปลูกซัวสิได้แต่ละปีละปีนี่ให้มันต่ำลงบ่แม่นนะครับเจ้าส่งออก ไป เอาสำหรับที่ว่าส่งออกได้ส่ำใดก็เอาส่ำนั้นนะครับมันจะส่งผลเฮ็ดให้เศรษฐกิจของเฮาบ้านเมืองของเฮาดีขึ้นบ่ต้องไปดึงมาดอกนะ คำว่าผลประโยชน์เข้าใจคำว่าผลประโยชน์นะผลประโยชน์แค่บางคนแค่บางกลุ่มเล็กๆน้อยๆส่งผลเฮ็ดให้เศรษฐกิจบ้านเมืองเฮานี่ตกต่ำ นะครับผม บาทที่นี่นี่คือ จุดสังเกตก็คือว่างดการนำเข้าจากประเทศเขมรนี่คือที่มีปัญหากันรบกันเดียวนี่นะครับผม อ่า ราคามันเฮาเริ่มดีโตสูงขึ้นละเห็นบ่ปรับขึ้นมาแล้วนะครับตามร้านย่อยทั่วไปนี่คือเป็นสัญญาณที่ดีนะครับบางมองซื้อบาทแปดสิบบาทเจ็ดสิบบาทเก้าสิบแล้วนะครับ อ่ะดีกว่าช่วงที่ยังไม่ทันได้รบกันซ้ำนะฮะ นี่เห็นบ่ คือบ่ได้นำเข้ามา พี่น้องเฮาเนี่ยก็ฮู้จักกลุ่มเกษตรกรก็ฮู้เบิ่งข่าว อ่าราคามันอู้คือกำลังดีขึ้นนะอ่าได้บาทหกสิบเจ็ดสิบนี่ถือว่าดีใจแต่ก่อนนี่ ไปเหยียบอยู่บาทหนึ่งเห็นบ่ ต่างกันหลายบ่ ตั้งแต่ต้นปีพุ่นนะครับที่ผมอ่าได้ลงคลิปเว้า พี่น้องเขาไปประท้วงกันลงเอาลงเอาลงเอาบ่ลงเอาจังใดนะครับผม ไปซื้อมันจากประเทศเพื่อนบ้านมาประเทศไปซื้อมันจากเขมรมาในราคาที่ถูกๆนะครับมาทับราคามันไทยเฮา มันก็ส่งผลเฮ็ดให้ราคามันไทยเฮาตกต่ำ อ่ะ ช่วงนี้คือมีปัญหากันจังซี่นี่ผมบอกเลยว่า อ่าฝากถึงทางภาครัฐนั่นล่ะ บ่ต้องไปค้าขายนำ นะบ่ต้องไปค้าขายนำปิดด่านเลยเออปิดด่านเลยเอา ลวดหนามไปขึงโลด อ่า แม้แต่หมาก็อย่าให้รอดเข้ามาได้ นะครับ มีปัญหากันอยู่ตลอดนะครับเห็นบ่ ผ่อนปลน เฮ็ดให้เกิดปัญหาน้ำก้นตามมานะครับ เฮ็ดให้ปัญหาเนี่ยเกิดนำก้นตามมาเห็นบ่พี่น้องนี่แหละ ครับผม เกี่ยวกับราคามันเนี่ยนะฮะเกี่ยวกับราคามันเนี่ยคือจุดสังเกตของผมนี่คือว่าถ้าบ่นำเข้าจากประเทศเขมรนะนะครับถ้าบ่นำเข้าจากประเทศเขมรเนี่ย อ่า ที่เขามาทับราคามันไทยนี่ มีสิทธิ์นะครับมีสิทธิ์ถึงสามบาทแน่นอนพี่น้องมีสิทธิ์ถึงสามบาทแน่นอนฝากถึงกลุ่ม อ่า ปลูกมันของเฮานะครับถ้ามันปลูกแล้วให้ดูแลรักษาเอานะครับผมคือจังซี่แหละครับผมที่เฮาปลูกไปแล้วอายุมันอามาสี่เดือนห้าเดือนแล้วนะครับกำลังงามกำลังใดในช่วงนี้ มัน ต้องการ ปุ๋ยโพแทสเซียมคำว่าปุ๋ยโพแทสเซียมก็คือปุ๋ยระเบิดหัวมันปุ๋ยศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ ในรูปแบบหว่านก็ได้ในรูปแบบฉีดก็ได้ นะครับหรือว่าเป็นรูปในรูปแบบ ฮอร์โมนน้ำนะฮะระเบิดหัวเราสามารถนำมาฉีดพ่นได้เลยนะครับผมบำรุงเอาพี่น้องนะครับให้มันได้ไร่ละสิบตันพุ่นมันจังบ่ได้ไปหานำเข้าจากประเทศต่างๆนำเข้ามานะฮะ เฮ็ดให้มันได้ นะครับได้จริงๆนะครับผมได้จริงๆเฮ็ดจริงๆ ได้จริงๆโมเมนว่า คือผมเว้าไปแล้วนี่พี่น้องบ่เฮ็ด บ่ลองเบิงบ่เปิดใจลองเบิงมันก็เลยบ่ได้นะเต็มที่ก็คือได้สี่ตันห้าตันนี่สุดยอดแล้ว เพิ่นว่าแม่นครับ แต่ว่ามันสามารถนะครับผลผลิตของเฮาเนี่ย สามารถ สูงกว่าสี่ตันห้าตัน นะครับสูงกว่าสี่ตันห้าตันเฮ็ดจังไดดินเฮามันเบิดธาตุอาหารเฮาต้องเติมเข้าไป นะครับเติมเข้าไปเรื่อยๆนะครับเพื่อบำรุงหัว นะครับ มันเนี่ยนะครับมันสำปะหลังเฮาขายหัวบ่ได้อ่าบ่ได้ขายอ่าใบมันนะ ขายหัวเฮาต้องบำรุง หัวมันเนี่ยต้องเฮ็ดให้มันหัวใหญ่ๆน้ำหนักดีแล้วก็เปอร์เซ็นต์แป้งสูง เรียกสายพันธุ์ที่เหมาะสำหรับพื้นที่แต่ละพื้นที่บ่คือกัน นะ บางคนไปเอาสายพันธุ์นั่นมาปลูกสายพันธุ์นี้มาปลูกมิตามิตาลากบ่มีหัวก็มีคือกันนะครับเรียกเบิ่งความเหมาะสมอ่า ที่เฮาปลูกแล้วมันงาม นะ แล้วบัดนี้ขาดบ่ได้คือสามเดือนสี่เดือนสิเน้นเลยปุ๋ยศูนย์ ศูนย์ หก ศูนย์ปุ๋ยระเบิดหัวมันครับพี่น้องนี่แหละครับที่ผมเขาออกมาเว้าอยู่นี่ก็คืออยากแนะนำให้อ่าหันมาใส่ปุ๋ยในรูปแบบการลดต้นทุนก็คือใส่ปุ๋ยน้ำปุ๋ยฉีดเอานะ ใส่ปุ๋ยน้ำปุ๋ยฉีดเอา มันจะลดต้นทุนลงหลายนะครับแล้วก็ บ่ได้ใส่บ่ได้จ้างแรงงานนะครับลดความเสี่ยงนะครับราคามันพร้อมนะครับผมแล้วราคาอ่าลดความเสี่ยงราคามันว่าปีหน้าเฮาสิลุ้นว่ามันสิหลายส่ำใดมันสิขึ้นสูงส่ำใดนะครับ เพราะว่าเฮาใส่แรงงานอ่าเจ้าของเองหรือจ้างแค่คนคนหนึ่งนะครับมันฉีดให้เฮาก็ได้ฮอร์โมนนะครับฉีดใส่ใบเลยนะครับฉีดใส่ใบใส่ลำต้นเลยพ่นเทละสามอ่า ร่องสี่ร่องนะครับ บางคนก็มีถังใหญ่ๆนะครับแบตเตอรี่ฉีดนะครับมันฉีดได้ไกลนะมันก็เลยเฮ็ดให้เฮาเนี่ยลดต้นทุนไร่หนึ่งก็แค่ถังกว่าๆนะครับบางคนก็ฉีดได้แค่ถังเดียวก็ ก็ได้ไร่หนึ่งแล้วนะครับน้ำยี่สิบลิตรนี่นะครับขอให้มันฉีดถือใบถือต้นนะครับเพิ่นก็ได้รับธาตุอาหารที่เฮาฉีดได้เพิ่นอยู่แล้วนะครับผมอ่ะผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ